สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ วันนี้มาอัปเดตหน้างานครับวันที่ 25 พค 2565 ครับ เมื่อวานกำลังวิ่งกันสนุกสนุกเลยครับผมเนาะ ทำทางได้อย่างแจ๋วครับ พอดีช่วงบ่ายมาฝนกระหน่ำเทลงมาครับ จบเลยครับผมเนาะงานนี้ วันนี้เราเลยต้องใช้เจ้าคูบอสไอ้เจ้าขออภัยครับใช้รถขุดทั้ง3คันนะครับ ทอยดินช่วยกันครับแล้วก็ ให้รถดำหยุดก่อนนะ ไม่ได้ว่าให้หยุดครับไม่เชื่อหยุดครับวิ่งไม่ได้ครับก็ต้องหยุดครับวันนี้ก็เลยใช้รถใหญ่ รถขุดทอยดินช่วยกันก่อน หน้างานตรงไหนเราทำได้เราทำไปก่อนครับดึงดินช่วยกันไปก่อน เจ้าซานี่ก็ขึ้นไปเคลียร์ด้านบนนู่นครับนะฮะน้องเล็กครับขึ้นไปอยู่ข้างบนเลย นี่อยู่บนยอดภูเขาครับ เคลียร์กองดินครับ เพื่อที่ จะโยนดินด้านบนให้ได้ไกลที่สุดครับนะฮะด้านล่างยังเหลือเยอะนะครับผมเนาะ ดึงดินขึ้นไปอีก บ่อนี่ก็ไม่ใช่ว่าธรรมดาบ่อใหญ่ วันนี้เราใช้แต่รถขุดอย่างเดียวครับ รถดำทำงานยังไม่ได้ครับ ต้องดูครับช่วงเที่ยงนี้ครับว่าดินจะแห้งหรือเปล่าครับ ถ้าแดดมาก็ น่าจะแห้งอยู่ครับผมเนาะเราก็มาดูกันครับว่าจะแห้งได้ขนาดไหน จะพอวิ่งได้หรือเปล่าครับ ครับมาลุยกันต่อครับวันนี้ กับหน้างานแก้มลิงครับ พิกัดบ้านโกรด ตำบลสองชั้นอำเภอ กระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับวันนี้ งานของกรมชลประทานครับ เราได้มีโอกาสได้มาทำงานกรมชลครับแล้วก็ได้ขุดแก้มลิงครับทีมงานพวกเรา อันนี้เป็นหน่วยที่2ของเราครับผม หน่วยที่1อยู่ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับบ้านหนองบัว อันนั้นก็ เริ่มขุดบ่อที่2แล้วครับ บ่อใหญ่เราเสร็จไปแล้วเหลือบ่อ20,000 กว่าคิวอีกบ่อหนึ่งครับ แต่เรายังไม่ได้ไปทำคลิปครับเดี๋ยวช่วงบ่ายๆครับจะเข้าไปดูครับจะพาไปชมสูบซิ่งครับเสี่ยเอกสูบซิ่งครับที่มาจากนครปฐมครับจะดึงน้ำออกจากบ่อครับสูบขนาด16 นิ้วครับ นะฮะท่อใหญ่ๆที่ทรงพลังครับเครื่องยนต์ใช้เป็นเครื่อง10 ล้อแล้วครับ195ครับเนาะเดี๋ยวจะพาไปชมสูบกันครับเปลี่ยนบรรยากาศดูรถขุด ไปดูสูบซิ่งกันบ้างครับ เนาะ ยังไงดูกันเพลินๆไปก่อนครับผมกับหน้างานพวกเราครับ จากที่ฝน เทลงมาครับนี่ฮะ กันนำมาเลยครับเมื่อวาน โอ้แต่ว่าพวกเราก็ใกล้เป็นความจริงขึ้นมานะครับ ตรงนี้พวกเราขุดได้แนวแล้วเนี่ยฮะ โอ้โหน่ากลัวมากครับเนี่ยความลึกอยู่ที่ผมยืนน่าจะ4 เมตรกว่าครับตรงนี้เนาะ นี่ฮะ ตรงนี้ครับผมนี่ หน้างานที่เราทำได้ครับเนาะแล้วก็ โอ้ เหลืออีกไม่เยอะเท่าไหร่ครับ สิ้นเดือนนี้น่าจะ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วครับเนาะ เราจะได้เบิกเงิน กับเถ้าแก่ ได้ดูแลกันบ้างครับเนี่ยตอนนี้ ออดออดแอดแอดเหลือเกินพวกเราเนาะ ช่วงหน้าฝนนี่ ทีมนักขุดหน้าเขียวหมดครับ ให้ดูรถขุดไปเพลินๆกันครับเนาะ ก็ตัดขึ้นอีกเฉียงขึ้นมาอีกดินก็เยอะพอสมควรเลยพี่เนาะ เคยน้อยยังไงดิน เยอะเนี่ยอย่างนี้เลยเนี่ย จากนี้มานี่6 เมตรใช่ไหมพี่มาเนี้ย ดึงขึ้นมาอย่างเงี้ย ดินก็ไม่น้อยหรอก เดี๋ยวท่านเปิด คันได้แล้วก็นั่นก็เสร็จแล้วก็ขึ้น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 แต่ง ก็ใกล้แล้วแหละ
ก็ต้องเอา
ออกไปเรื่อยคนออกก็ออกไปคนทำก็ทำไปมันก็ทำวนอย่างเงี้ย ถึงเนี้ยก็วนไปทำนู่นใหม่วนอย่างเงี้ยอันนี้ก็ขึ้นอย่างเดียว ครับ ไอ้สองคันนั้นก็ทำ เดี๋ยวรอที่ลำปลายมาศเปิด งานได้ก่อนครับจะให้เจ้าสานี SY 135ครับไปประจำการอยู่นะครับเพราะว่าช่วยกันให้จบเพราะว่าอยู่ไกลจากบ้านครับ ตรงนี้ เราค่อยย้ายมาทำอีกรอบหนึ่งเพราะตรงนี้ก็จะ มีงานของกระสังเหลืออีกครับเนาะ ไปช่วยกันจัดอยู่ที่ ลำปลายมาศให้จบก่อนครับ เอารถที่คล่องๆนะครับเจ้าซานี SY 135ครับ ไปเสริมทัพอยู่ที่อำเภอลำปลายมาศครับไปอยู่กับเจ้า SK 200 SM แล้วก็ Cat 312D ครับที่อยู่นู่นครับผมเนาะ ตอนนี้เราก็ให้ดูตรงนี้ไปก่อน อัปเดตความคืบหน้าของพวกเรา กับหน้างานขุดแก้มลิงครับ แต่ก็นี่ก็เห็นใจ ชาวบ้านหรือว่าพี่ๆน้องๆชุมชนตรงนี้ครับเพราะเราต้องโยนดินไปโดนที่ของท่านครับโอ้น่าสงสารมากครับเนาะ พูดตรงๆเลยเราก็ไม่อยากทำนะฮะแต่ว่าความจำเป็นครับต้องเอาดินออกต้องปั้นคันให้ได้ครับ นะก็ต้อง เห็นใจเขาเลยครับแต่เราต้องทำครับผม เนี่ย ข้อดีของรถขุดก็ประมาณนี้นะฮะรถขุดนี้บางพื้นที่เขาใช้รถขุด4คันก็ลงบ่อเลย โยนดินทอยช่วยกันอย่างเดียวถ้าเราขึ้นปั้นคันนะครับ ถ้าไม่ใช่ว่าเอาไปไกลกิโล2กิโลต้องใช้รถดำครับแต่ว่าถ้าเราโยนดินรอบ บ่อฮะเราใช้รถแมคโครช่วยกันทอยได้ครับเนี่ยฮะ แล้วก็ได้ทำงานทั้งวันเลยครับเนี่ยขุดไม่หยุดครับนะ ต่างคนต่างโยนรับหน้าที่กันไปครับเนาะ สนุกสนานเลยครับเนี่ยฮะ อนาคตพวกเราต้องอยู่กับบ่อแสนคิว 2-3 แสนคิวครับต้องมาติดตามพวกเราไปเรื่อยๆครับพวกเราว่าจะพาไปทำงานตรงไหนเนาะหน้างานไหน เราก็จะเล่าทุกๆหน้างานและทุกๆวันครับวันละหลายๆคลิปครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นผลงานของพวกเราเนาะ ทีมงานเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับเสี่ยวีระคาบ็อกแล้วก็สธนากรครับมาพวกเรามาอยู่ด้วยกัน ทำงานร่วมกันครับเป็นทีม เราสามารถที่จะรับงานนะถ้ามาครบทุกคันในเต็มบ่อแน่นอนเนาะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งเฉยๆครับนะ สำหรับบ่อนี้แบ่งปันมาครับเนาะ เราจะแบ่งกันอยู่ด้วยกันได้ไม่เยอะครับอย่าอยู่ด้วยกันเยอะครับแบ่งกันอยู่ หน้างานจะได้เดินครับพออยู่ด้วยกันเยอะมากไปงานมันไม่ค่อยเดินเนาะ นี่ให้อยู่ตรงนี้ ทีมนี้มีแต่สีเหลืองครับเนาะ บ่อนี้เราอยู่4คันครับX4 MG XE 215C โคมาสึ160แล้วก็เจ้าซานี่SY 135ครับแล้วก็คูโบต้า U55 ครับบ่อนี้4ค่ายครับผมเนาะ บ่อนี้รถขุดอยู่4ค่ายครับ ต่างสายพันธุ์ครับ แต่เป้าหมายพวกเราคือ อย่างเดียวกันคือเอาให้จบครับการขุดบ่อเอาให้จบเนาะเนี่ย บางครั้งบ่อนี้ไม่แน่อาจจะเจ็บตัวก็ไม่รู้เนาะ เจ็บตัวก็อย่าเจ็บหนักเจ็บพอประมาณครับเนาะเป็นบทเรียนสำหรับพวกเรา หลายๆอย่างในการดูงานเนาะเป็นประสบการณ์ ในการตกลงการทำงานนะครับเนาะ ว่าควรตกลงเวลาไหน เนาะตกลงยังไงเนาะเห็นแบบดีหรือยังว่ากันไป ดูแบบเก่งหรือยังเป็นหรือยังบางทีเราอยากได้งานมากเกินไปก็อาจจะโดนก็มีครับว่างั้นเนาะ นี่ฮะ คุยเป็นกลางๆครับไม่ว่ากันครับทุกคนทำธุรกิจก็ต้องหวังกำไรทุกๆคนเนาะทีมงานก็ทำงานก็อยากได้ตังค์กันไม่ว่าใครว่าเราเนาะแต่ว่าเรื่องของประสบการณ์การทำงานก็ต้องมองงานให้ขาดมองเกมให้ได้เนาะเรียนรู้กันไปครับ เรียนรู้หน้างานไปครับอย่างที่ผมเคยพูดในคลิปก่อนๆครับ พองานไหนงานหมูเจอคิวลงคิวลมคิวลมเนี่ยโหยยิ้มแป้นครับ ไม่พูดไม่จาครับกัดฟันเอา แต่ถ้าเพอเจอปัญหาเนี่ยพูดเสียงดังครับพูดออกสื่อด้วยเนี่ยฮะนี่ครับคือคนเนาะ ผมก็ไม่ได้ว่าผมดีผมก็พูดตามความจริงนะผมก็มนุษย์เหมือนกันเนาะคุยตรงไปตรงมาครับทีมงานพวกเราก็ พูดไปเรื่อยเปื่อยบนไปด้วย ให้ดูรถขุดไปด้วยครับ ถ้าท่านใดที่มาดูรถขุดไม่อยากฟังเสียงปิดเสียงครับดูรถขุดอย่างเดียว นะ เนี่ยหน้างานของเราวันนี้อัปเดตหน้างานวันที่ 25 ครับ กับงานแก้มลิง 25,000 คิวครับ บ้านโคลดตำบล สองชั้นอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ทีมงานเสี่ย สอธนากร วีระคาบล็อกแล้วก็เสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับอ่ะ เลือกชมครับชอบคันไหนก็มองคันนั้นแล้วครับนี่ฮะเรามี3คัน3ค่ายครับ ขุดขนาดใหญ่ แล้วก็กลาง แล้วก็เล็กครับนี่ฮะแล้วก็เล็กลงไปอีกครับแบบนี้ฮะ4ค่ายอยู่ด้วยกันครับ ไม่ตรงรุ่นกันเลยหรือว่าไม่ตรงขนาดกันเลยครับเนาะมี4ตัวก็4รุ่นครับ ถ้าเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับกับหน้างานที่ทรหดจริงๆครับถ้างานที่ลำบากเพราะว่าทำงานช่วงฤดูมรสุมช่วงฤดูฝนเนาะแต่เราก็รู้แต่เราก็พูดแหละครับเนาะทำใจอยู่แล้วครับ ไม่ตกก็ดีใจไปตกก็ต้องทำใจครับเนาะ อย่างว่าคนเราปากท้องต้องอยู่ต่อก็ต้องทำครับ ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราครับสวัสดีครับ